ทิยานี่ไรเดอร์เป็นใครทำไมแมนซิตี้ต้องการตัวมาทดแทนอิลคายกุนโดกันติดตามได้ในมุมธง EP นี้ครับ สวัสดีท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมธงของจริงต้องมุมธงวันนี้อยู่กับผมแป๊บเหมือนเดิมนะครับยังมีคอนเทนต์แล้วก็ข่าวสารความเคลื่อนไหวจากแวดวงฟุตบอลทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมครับก่อนที่จะไปตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับโดยเรื่องราวที่เราจะไปติดตามกันวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พลาดแชมป์ใหญ่ 2 รายการนะครับไม่ว่าจะเป็นในศึก premierleague อังกฤษรวมไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับพวกเขาเตรียมที่จะปฏิวัติทีมใหม่เพื่อสร้างทีมมาสู้กับลิเวอร์พูลแล้วก็ทวงแชมป์ premierleague อังกฤษในฤดูกาลหน้านะครับโดยแมนซิตี้เนี่ยตกเป็นข่าวให้ความสนใจโดยเฉพาะนักเตะในตำแหน่งกองกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นมอร์แกนกิฟไว้ที่ทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าหวังที่จะกระชากตัวเข้ามาทดแทนการจากไปของทางเควินเดอบรอยที่อำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็มีกองกลางอีกหนึ่งคนนะครับที่มีข่าวพัวพันกับเรือใบสีฟ้าแล้วก็มีข่าวค่อนข้างแรงเลยในช่วงนี้นั่นก็คือทิจานี่ไรเดอร์นั่นเองแล้วเขาเป็นใครทำไมแมนซิตี้ถึงให้ความสนใจดาวเตะรายนี้นะครับโดยทิจานี่ไรเดอร์นะครับเป็นจอมทัพทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็มีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเองก็ต้องการที่จะดึงกองกลางรายนี้นะครับมาทดแทนอิลคายกุนโดกันที่ต้องบอกว่าสภาพร่างกายรวมไปถึงฟอร์มนี่ตกลงไปเยอะตามสภาพตามวัยที่มากขึ้นทุกวันนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ต้องการนักเตะคนใหม่ที่มีความหนุ่มนะครับแล้วก็มีพลังงานสูงครับมาเติมเต็มในแดนกลางนั่นเองครับซึ่งทางทีนี่ไรเดอร์นะครับเป็นกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์อย่างที่บอกไปนะครับเขาสร้างชื่อกับเอแซคอักมาก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมเอซีมิลานเมื่อปี 2023 นะครับซึ่งเอซีมิลานเนี่ยก็พยายามหานักเตะกองกลางที่จะเข้ามาแทนที่ของซานโดโตลารี่ที่ย้ายไปนิวคาสเซิลแต่ก็ไม่ลงตัวสักทีนะครับก่อนที่จะไปจบที่ทีนี่ไรเดอร์นะครับเขาย้ายมาร่วมทีมเอซีมิลานแล้วก็ยึดตัวจริงให้กับทัพปีศาจแดงดำแล้วก็กลายเป็นตัวหลักของทีมเอซีมิลานเลยนะครับโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้เขาลงสนามไปถึง 46 นัดยิงไปถึง 14 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ทุกรายการเลยนะครับต้องบอกว่าทาไรเดอร์เป็นกองกลางที่ครบเครื่องมากๆนะครับมีเทคนิคที่ดีรูปร่างแข็งแกร่งนะครับตามฉบับของนักเตะดัชแมนแล้วก็ที่สำคัญนะครับในเรื่องของเชิงเทคนิคเนี่ยเขาก็เป็นคนที่จ่ายบอลดีนะครับโดยเฉพาะการจ่ายบอลทะลุช่องหรือว่าการจ่ายบอลที่เข้าสู่พื้นที่อันตรายหรือว่า killer pass นั่นเองครับแถมยังมีลูกยิงไกลอันหนักหน่วงแล้วก็มักที่จะสอดเข้าไปทำประตูให้กับทีม AC มิลานได้อีกด้วยนะครับขณะที่ด้านเกมรับเนี่ยเขาก็เป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะเข้าบอลแม่นเลยทีเดียวนะครับซึ่งไม่น่าจะต้องปรับตัวนานถ้าย้ายมาเล่นใน premierleague กับแมนซิตี้จริงๆเพราะว่าอายุอานามก็เพียงแค่ 26 ปีอยู่ในช่วงที่พอเหมาะแล้วก็กำลังดีเลยนะครับนอกจากการที่จะเป็นกองกลางตัวหลักให้กับทางเอซีมิลานแล้วนะครับไรเดอร์ก็ยังเป็น key man ในแดนกลางของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับลงเล่นไป 22 นัดทำไป 4 ประตูอีกด้วยนะครับแต่ปัญหาเดียวของแมนซิตี้นะครับเกี่ยวกับทิจานี่ไรเดอร์นั่นก็คือในเรื่องของค่าตัวครับเพราะว่าทางไรเดอร์เพิ่งต่อสัญญากับเอซีมิลานไปถึงปี 2030 นะครับแล้วก็มีราคาประเมินอยู่ที่ราวๆ 70 ล้านยูโรนะครับถ้าแมนซิตี้อยากได้จริงๆมีโอกาสสูงที่ทางเอซีมิลานนะครับจะโก่งค่าตัวทะลุพุ่งไปถึง 100 ล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าต้องการนักเตะรายนี้จริงๆเชื่อว่าราคา 100 ล้านยูโรน่าจะเป็นราคาที่จิ๊บๆแล้วก็พวกเขาพร้อมจะจ่ายอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าในเรื่องของนักเตะถ้านักเตะคนนั้นเก่งแล้วก็มีคุณภาพสูงจริงแมนซิตี้พร้อมเปย์อยู่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับบอร์ดบริหารของแมนซิตี้เนี่ยก็เก่งในเรื่องการต่อรองราคาอยู่แล้วนะครับเชื่อว่าถ้าแมนซิตี้จะเอาจริงค่าตัวของทิยานี่ไรเดอร์ก็น่าจะตกอยู่ประมาณ 75-80 ล้านยูโรก็ถือว่าแพงอยู่ดีนะครับนอกจากนี้นะครับทางแมนซิตี้อย่างที่บอกไปนะครับถ้าได้ไรเดอร์มาแล้วอีกหนึ่งคนที่พวกเขาต้องการตัวนั่นก็คือในรายของมอร์แกนกิฟไวท์ playmaker ของนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ฟอร์มจัดจ้านจริงๆในฤดูกาลนี้ก็ต้องมารอดูว่าสุดท้ายนะครับเรือใบสีฟ้าจะปิดดีลผู้เล่นทั้ง2คนนี้ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็จะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญพาแมนซิตี้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมได้อีกหรือไม่ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามเหลือเกินครับสำหรับศึก premierleague อังกฤษในฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็หากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้หน่อยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ดีๆที่นำมาฝากกันในทุกวันนะครับแล้วก็ที่สำคัญหากใครต้องการข้อมูลลูกหนังเพิ่มเติมนะครับแบบจัดหนักจัดเต็มไปที่ community ฟุตบอลบ้านเขียว @MT15 กันได้เลยขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ